โอ้ไทกิเขาเร็วนะครับ เขาเร่งขึ้นมาแล้ว อยู่ที่สองแล้วนะครับ ถ้าติเขาติดเนี่ยเขามีโอกาสชนะเราได้เลย เอาละครับ ยินดีต้อนรับทุกคนมาติดม้ากับ Nokonomi Bourbon นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับไทกิ shuttle Legend Race วันแรกนะครับ
かなり可愛いし。
ชนะไหม
愛かな。
ด้านหน้านี้อะไรเหรอครับ อ๋อ ตัวที่เราจะมาจัดการไทกิ shuttle ในวันนี้นะ คลิปที่แล้วเนี่ยเราปั้นไทกิ shuttle ไปสู้กับตัวของ อาคิงเฮเลอร์แล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาปั้นน้องคาเรนนะครับ ไปจัดการไทกิ shuttle กันนะครับ โดยบิวนี้เนี่ยผมจะทำ build ยูรา URA นะครับ ควบคู่ไปกับ build sprint เพื่อแข่ง Legend Race Sprint นะครับ เอาละครับสำหรับตัวของ Curren chan นะครับ เป็นตัวมาที่ผมจัดเลยนะว่าปั้น sprint ดีมาก แล้วก็ปั้นง่ายมากนะ ใครที่ขาดม้า sprint นะ ผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่เหมาะมากๆจากการที่ผมได้ลองมานะครับ แล้วก็ tier เขาของ sprint เนี่ยก็ปั้นง่าย tier ปั้นง่ายระดับ เอส เอส เลยนะครับ ทีนี้ตัวของม้าเขาถนัด Turf A นะครับ Sprint A นะครับ ไม่ D นะครับ แล้วก็ตัวของ Front B Pace A นะครับ ทีนี้เนี่ยเราคงมีคำถามว่าเราจะปั้นน้องคาเรนเป็น front หรือเป็น pace ดีนะ ปั้นได้ทั้งสอง way นะครับ แล้วที่สอง way เนี่ยจะปั้นต่างกันยังไงนะครับ หลักแล้วเนี่ยมันอยู่ในเรื่องความต่างของการออก ulti ครับตัวของ pace เนี่ยมีโอกาสการออก ulti ได้ง่ายกว่านะครับ แล้วตัวของ front เนี่ยมีโอกาสออก ulti ที่ยากกว่านะครับ แต่ที่เราจะมาปั้นกัน ผมจะปั้นให้น้องวิ่งได้ทั้ง pace A และ front A นะแล้วเรามาปรับแผนการวิ่งตามสถานการณ์นะครับ ซึ่งตัวของในการปั้นน้องนะครับ อันนี้คือสาเหตุที่น้องทำไมน้องปั้นง่ายนะครับ คือตัวของเป้าหมายของสนามที่เขาแข่งเนี่ยนะทุกสนามเลยเป็น sprint หมดเลย ดังนั้นเนี่ยตัวของ Curren จึงเหมาะกับการปิ้น sprint ปั้น sprint นะครับ เพราะเราอัด speed ได้สูงมากนะครับ อัด power ได้นะโดยที่ stamina ไม่ต้องมากเกินไปนะแต่ไม่เหมือนกับตัวที่มีสนามรองหรือสนาม medium ที่เราจะต้องอัด stamina เพื่อให้ผ่านสนามเหล่านั้นด้วยนะจึงเป็นตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะเล่น sprint สนุกนะครับ สนุกมาก ปั้นสนุกด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยน้องน่ารักนะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับใครที่อยากรู้ว่าน้องปั้นออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เราไปดูกันนะครับ อ่ะละครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาของ Curren chan ที่เราจะพูดกันในบิวนี้นะครับบิวนี้จะเป็นบิวที่เน้นในเรื่องของความเร็วนะครับ แต่ก็เลี้ยง power ให้ใกล้เคียงกันด้วย ถามว่าทำไมรอบนี้ปั้นออกมาให้ใกล้เคียงกันนะครับ หนึ่ง คาเรนเขามีตัวของ Growth Rate Speed สูง power สูงนะครับ ดังนั้นสามารถปั้นสอง stat นี้ให้ใกล้เคียงกันได้เลยนะครับ และสองครับ อย่างที่เราพูดไปเราจะให้น้องวิ่งสองแผน ซึ่ง Pace เนี่ยถ้าจะให้น้องวิ่งให้ดีนะครับ มันจะต้องมี power ที่สูงระดับหนึ่งนะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวน้องจะ break the pack ออกมาไม่ได้นะครับ ส่วนตัวของ Stamina นะครับ เนื่องจากเราวิ่ง sprint เนาะนะครับ สามร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ ตัวของกัดเนี่ยก็ ให้มันขึ้นมา สองร้อยสามสิบ นะครับ ส่วน WIT นะ สี่ร้อย ขึ้นไป ทีนี้ก็อยากได้ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ลองดูนะครับ โดยรวมเนี่ย stat ก็ speed พันหนึ่งขึ้นไป แล้วก็ power แปดร้อยห้าสิบ ขึ้นไป นะครับ ทีนี้เนี่ยตัวของ skill ที่แนะนำนะครับสัตว์ตัวของ Curren chan เนี่ยนะครับ พยายามอัพ skill ให้มันเป็น skill กึ่งกลางครับ คือไม่ต้องแบบเป็น front runner นะครับ หรือเป็น pace chaser นะครับ สับผมผมจะอัพเป็นตัวของ Professor Curvature Turbo Sprint Sprint Corner นะอันนี้เป็น skill ที่ แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะครับ แต่ถ้าเกิดผมแนะนำนะครับ แนะนำสาม skill นี้นะครับ ส่วน Ultimate นะครับสี่ Level สี่ นะครับ Redshift อันนี้แนะนำให้ใช้ควบคู่กัน เพราะว่า ulti Curren เนี่ยมันไม่ได้ติดทุกครั้งที่วิ่งครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะต้องมี ulti ของม้าตัวอื่นเนี่ยเข้ามาเสริมทำให้น้องเขาวิ่งได้ง่ายขึ้นนะครับ และสุดท้าย skill บังคับนะครับ ตัวของ Swing Maestro อีกอันหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเอามาทดแทนตัวของ Stamina ที่เราปั้นน้อยนะโอเคล่ะ sprint มันไม่ได้ใช้ Stamina เยอะนะ แต่บางครั้งมันก็เกิดการ rush หรือ ทำให้ตัวเราเนี่ยหมดแรงได้นะครับ Swing Maestro ควรจะเอามาสำรองไว้นะครับ สับ skill ที่แนะนำนะครับสาม skill นี้และ skill ที่บังคับแต่ต้องมีก็คือตัวของ Ultimate Redshift แล้วก็ Swing Maestro สำหรับ build นี้นะครับ ซึ่งตัวของ Redshift เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการเพิ่มอัตราเร่งนะเข้ามาเสริมใน power ที่เราขาดไปนะครับ ส่วนตัวของ Turbo Sprint ก็จะมาเพิ่มอัตราเร่งเหมือนกัน ในเรื่องของ power ที่ขาดไป ส่วน Professor Curvature กับ Sprint Corner นะครับ ก็จะมาเพิ่มความเร็วนะครับ ซึ่งความเร็วสูงอยู่แล้ว แต่บางทีบางคนก็เร็วกว่าเรานะก็เผื่อไว้นะครับสับตัวของ การ์ดนะครับ การ์ดเนี่ยผมแนะนำว่านะครับใช้ตัวของ speed แค่ สาม ใบนะ power สอง ใบ stamina หนึ่ง ใบนะครับ เพื่อให้ power เนี่ยมันขึ้นมาได้สูงหน่อยนะครับ เราจะไม่ได้กด เราจะไม่ได้กด speed ตลอดนะครับ เราจะกด power ด้วยนะครับ และสับตัวของ speed ที่ผมแนะนำนะครับ คือตัวของน้องนิชิโนะฟลาเวอร์นะครับ ตัวนี้เนี่ย ขึ้นลุงได้ง่ายครับสับการ์ดที่ไม่ขัดนะครับ และตัวของคิตะซันแบ็กนะครับ ให้ตัวของ Professor Curvature นะครับ ตัวของ ชื่ออะไรบัคุชินนะครับ ตัวนี้จะให้ skill sprint นะครับ Sprint Corner sprint อะไรหลายอย่าง ถ้าเป็นตัว sprint เนี่ย ผมแนะนำว่าตัวนี้ควรใช้เหมือนกันนะครับ Power ครับจะมีตัวของวัตก้านะครับ แล้วก็ตัวของมิโฮโนะ Bourbon แต่ว่าเป็น SR นะ ผมขอแยกขัดสองนะครับ และ Stamina นะครับ การ์ดเจ้าเก่าเราตัวของ Super Creek นะครับ เหมือนเดิมบิวนี้เราจะไม่ใช้การ์ดที่ขัดนะครับ เผื่อใครที่ ไม่ได้มีการ์ดที่เยอะนะครับ อยากจะลองทำตามนะครับ เพื่อจะเอาชนะ Legendrace เนี่ยนะครับ ก็ลองมาทำตามกันดูได้นะครับ ส่วนตัวของ Legacy นะครับ ผมแนะนำว่า ให้ตัวของ Maruzensky นะเพื่อเอาตัวของ ulti Redshift นะครับ และ Legacy ตัวนึงเนี่ยเป็น Legacy ที่เน้นค่า stat ที่ไม่ใช่ speed ครับ เป็น WIT ได้เป็น Power ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัว speed เดี๋ยวมันจะสูงเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะ balance stat ได้ยากนะครับ ดังนั้นการ์ดนะครับ speed สาม power สองครับ stamina หนึ่งนะ Legacy Maruzensky หนึ่ง แล้วก็ตัวที่ช่วยเสริมค่าของ WIT หรือ Power นะครับ ทีนี้นะครับปั้นออกมาแล้วเนี่ยน้องจะชนะ URA ได้ไหมน้องจะชนะ Legendrace ได้ไหมนะครับ URA เนี่ยเราเห็นอยู่แล้วนะครับ ส่วน Legendrace เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าน้องจะวิ่งมาเป็นยังไงนะ โอเค ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่นะครับ Legendrace นะ vs Taiki Shuttle นะครับ Legendrace ประเภท Sprint นะน้องผมอยู่ไหนเนี่ย น้องอยู่ด้านล่าง เก้าสามสามห้า ผมปั้นไว้สองตัวนะเก้าสามสามห้า นี่จะเป็นตัวที่วิ่ง front วิ่ง pace ได้ทั้งคู่นะครับ แล้วก็ speed ดุลกับ power ได้ดี และตัวนี้แหละเราจะเอามาวิ่ง front runner ให้ทุกคนดูนะ สายที่ผมวิ่งนะครับ ผมจะวิ่งได้ทั้ง pace ทั้ง front runner ครับ แต่ผมชอบ front runner เป็นหลักนะครับ ทีนี้เนี่ยในการเลือก front runner เนี่ยต้องดูด้วยนะว่าตัว front runner วิ่งกันกี่คน ถ้า front runner วิ่งกันค่อนข้างเยอะแล้ว pace chaser เนี่ยวิ่งน้อยนะ เลือก pace chaser อาจจะดีกว่านะครับแต่นี้ front runner ไม่ได้วิ่งมากนะเราก็วิ่ง front runner ไปได้เลยนะครับ ข้อดีของการปั้นให้วิ่งได้สองแบบนะพอถึงเวลาเราสามารถเลือกแผนที่น่าจะเสียเปรียบน้อยกว่าได้นะครับ ม้าในบางตำแหน่งยิ่งวิ่งเยอะนี่เรายิ่งมีความเสี่ยงที่เราจะแพ้นะครับ ถูกรบกวนจากม้าคนอื่นนะครับ รวมถึงติดแพ็คนะครับ
晴れ渡る空の下行われる。
เรามาดูประสิทธิภาพเขาเวลาวิ่งเป็น front runner กัน
今スタートが切られました。
โอเคติด late start นะครับ ยอดเยี่ยมมากลูกสาว
スタートを切りました。
ติด firm condition นะครับ
先行争いは
ตัวของไทกิชัตเทิลน่าจะวิ่งเป็น pace chaser ดังนั้นผมหวังว่าตัวของเราจะเป็นที่หนึ่งได้ ผมไม่ได้อัพ skill ต้นมาเลยนะครับ
ろくばん並んできた、ごばん並んでくる。待機シャトル
สำหรับใครที่กลัวนะครับ อัพ skill ต้นมาอ่าติด Professor Curvature นะ เพิ่มความเร็วในช่วงโค้ง ติด Swinging Maestro Sprint Corner น้ำโค้งนี้ความเร็วเราเร็วสุดๆ
そのうち並んで
เป็น skill เพิ่มความเร็วทั้งคู่เลยนะครับ
コーナーカーブ。
ติด Redshift นะครับ ตอนนี้เพิ่มอัตราเร่งแล้วหนึ่งครั้ง จาก speed สูงสุดแล้วผมว่าคนน่าจะตามเรายากแล้วนะครับ ติด Redshift ครั้งนี้
後ろの子たちは間に合うか。さあ外から先頭を伺うのは
โอ้ไทกิเขาเร็วนะครับ เขาเร่งขึ้นมาแล้ว อยู่ที่สองแล้วนะครับ ถ้าติดเขาติดเนี่ยเขามีโอกาสชนะเราได้เลย
引き離せ Curren chan、足色は衰えない。
ติด Turbo Sprint นะครับ เรียบร้อยครับ Turbo Sprint เพิ่มอัตราเร่งทางตรง ชนะอย่างสวยงามนะครับ แล้วถ้าชนะนะครับโบกมือสองข้างเหมือนอุระระเลย
レジェンドレースを制し。
โอเคนะครับ เราก็ชนะ Legendrace มาได้นะครับสำหรับน้อง Curren build นี้นะครับสำหรับใครที่นะครับตัวนี้น่ากดไหมนะ ผมแนะนำว่าถ้าไม่มีม้า sprint เนี่ยคุณกดได้เลย แต่ถ้าม้า sprint คุณครบอยู่เนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องกดก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดใครอวยและชอบน้องเขาเหมือนผมเนี่ยกดนะครับกด โอเค ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับตัวของ Build URA และ Build Legend Sprint ของน้อง Curren chan นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ หรือใครอยากคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้นะ และเจอกันกับตัวของ Legendrace รวมถึงตัวปั้นตัวอื่นขอบคุณครับ